การกวาดรางวัลของลำยอง
ค่ะ
รับรางวัล MThai Top Talk About 2014 ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะเมื่อวานนะคะพี่ออฟแล้วก็ครอบครัวลำยองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลำยองวันเฉลิมสามรุ่นยายแลยาปั้นค่ะ ก็ไปรับรางวัลค่ะเอ็ม Thai นะคะเขามอบให้กับคนดัง แล้วก็สิ่งที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดบนโลกออนไลน์ค่ะ ซึ่งทองเหนือเก้านะคะ กวาดไปถึง 4 รางวัลด้วยกันค่ะ ก็มีรางวัลละครที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดนะคะ รางวัลนี้พี่ออฟขึ้นไปรับเองค่ะ แล้วก็มีรางวัลนักแสดงอาวุโสที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดค่ะ แน่นอนค่ะ ก็ต้องเป็นยายปั้นยายแลนะคะ ก็คือคุณแอลอัมพาภูสิทธิ์แล้วก็อโยทัศวรรณค่ะ แล้วก็มีรางวัลนะคะ ดาราขโมยซีนที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดนะคะนั่นก็คือวันเฉลิมสามรุ่นของเราค่ะ น้องเมริกน้องแม็กน้องยอสใช่ค่ะ
เป็นแพ็กเกจเลย
แล้วก็สุดท้ายนะคะ คุณนุ่นวรนุชค่ะ กับรางวัลนักแสดงหญิงที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดนะคะ ซึ่งคุณนุ่นก็พูดบนเวทีด้วยค่ะ ว่าเป็นรางวัลแรกเลยนะคะ ที่มาร่วมงานกับทางช่อง 3 ค่ะ หลังจากที่หยุดเล่นละครไป 2 ปีค่ะ อันนี้เรามีเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
เป็นความดีความชอบของผู้กำกับค่ะ
เพราะผู้กำกับไม่ปล่อยเลยค่ะ ไม่ว่าจะตกหรือคือถ้าวันไหนด่าค่อยผู้กำกับบอกว่าป้าอย่าลงป้าอย่าลงป้าขึ้นขึ้น
เขาจะใส่สดมาเรื่อยเลยค่ะเล่นละครเรื่องนี้สนุกมาก
ไปบิว สนุก
สนุกแล้วก็แบบว่ามีความสุขทุกครั้งที่ได้ไปกองถ่าย
ก็จริง ๆ แล้วก็ปรับตามปากครับ <laughs> คู่นี้เขาก็ให้เขาคุยกันธรรมดาไม่ได้ ต้องด่ากันนะครับผม
อย่าดองกูเนี่ยค่ะ โดดความโหลเลยค่ะก็ คนก็จะจำกับคำนี้ด้วย แล้วก็เรื่องท่ากระโดดอะไรด้วยนะคะ ก็ ต้องยกให้พี่ออฟค่ะ
ใครได้เล่นละครของพี่ออฟจะถูกใจมากเลยครับ ถ้าเล่นกับพี่ออฟนะครับ จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องครับเพราะพี่ออฟเขาจะชอบติดอ่างครับ
นั่นแหละฮะแล้วดูเมลิก ถ้าเกิด สองคนนี้ย้อนกับแม็กเรียกพี่ออฟต้องเรียกน้องน้องยุทธแล้ว โอ้โห นี่ดูสิ
ค่ะยินดีด้วยค่ะ
อ่ะ ท่านผู้ชมครับ BC